วันนี้นะครับได้มาร่วมงานของนะครับสถาบัน iNA นะครับเป็นงานเขาเรียกว่าเจียระไนเพชรครั้งที่ 19 นะครับ วันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็นะครับรู้สึกว่ามีพลังมากๆนะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ เชื่อได้เกิดนะครับว่าทีมงานจะต้องเติบโตนะครับ เติบโตเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนครับ
สนุกมากมีความสุขมากค่ะ มา งานเจียระไนเพชรครั้งที่19ของบริษัท Giffarine ค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมางานเจียระไนเพชรครั้งที่ 19 นะคะ รู้สึกแบบว่าสนุกมากปลาบปลื้มมาก คุณหมอและพี่วุฒิจัดงานที่ทรงเกียรติให้เราสุดยอดมากเลยค่ะ
บรรยากาศถือว่าอบอุ่นมากๆวันนี้เราได้มารวมตัวกันธุรกิจ Giffarine ถือว่า ทุกคนเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องครับวันนี้ถือว่าและสุดยอดมากๆวันนี้สถาบัน iNA เปิดโอกาสให้ทุกคนมาเป็นเจ้าของร่วมกัน แล้ววันนี้แม่ทีม ก็คือพี่ยานของผมก็สุดยอดมากๆวันนี้ท่านได้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ผมแล้วผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้อย่างแน่นอนครับผม
สวัสดีค่ะเมอร์เกอรี่ป้ายแดงพิมพ์ออนปานเกิดค่ะ วันนี้งานยิ่งใหญ่อลังการมากและก็สนุกมากค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ขอบคุณคุณหมอแจ็คและคุณพี่วุฒิที่จัดงานที่ยิ่งใหญ่ประทับใจมากค่ะ และขอบคุณแม่ทัพรังสิตเลยค่ะ ที่หนูได้มายืนอยู่จุดนี้ได้เพราะแม่ทัพรังสิตเลยค่ะ ขอบคุณแม่เล็กที่เปิดโอกาสให้พิมพ์ออนด้วยค่ะ แม่เล็กคุณณัชชาแสงเย็นค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอดงานเจียระไนเพชรนะครับที่เป็นแหล่งให้เราได้มาชาร์จแบตได้เติมพลังได้ความคิด แล้วก็มีทักษะในการทำธุรกิจนะครับ วันนี้มั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จแล้วหลาย ๆ คนเข้ามานะครับ สามารถที่จะมีทักษะที่จะไปสร้างธุรกิจให้เติบโตได้อย่างแน่นอนนะครับ สุดๆ มั่นใจสุด ๆ ครับ
พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม เราไทย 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 ไอเอ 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 3 4 สินทรัพย์10,000 คน เราทำได้สู้ ได้แล้วนะครับ และณโอกาสช่วงนี้นะครับ เราจะได้พบกับนะครับ เราจะได้